เป็นไงคะคุณสำหรับเรื่องนี้รับบทอะไรยังไง
ครับ ครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่วันนี้แบบสื่อมากันเยอะมากเลยแฟนคลับมากันเยอะมาก รู้สึกได้เลยว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นที่น่าจับตามองน่าสนใจสำหรับแฟนๆซีรีส์แน่นอนครับก็ส่วนตัวผมเนี่ยรับบทเป็นเชษครับ เขาให้บอกได้ไหมชื่ออะไรบอกได้แล้วเนาะมาถึงขั้นนี้แล้ว
บอกได้แล้วแหละ
ครับผม ตัวละครผมชื่อเชษครับแต่ว่าบทบาทจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามกันดีกว่าแล้วผมพูดไปเนี่ยมันจะกลายเป็นการ spoil ไปทุกคนก็จะรู้กันหมด ค่อนข้างค่อนข้างแบบ มีจุดพลิกนิดนึงฮะตัวละคร
อ่าอ่า
ครับ
พูดไม่ได้แปลว่ามันต้องมีเซอร์ไพรส์อยู่ที่ตัวเรา
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ครับ
เป็น character ยังไงคะในเรื่อง
โอ้โห เดาจากนี่ดีกว่าเดาจากที่แต่งวันนี้เลยดีกว่า
คุณชายเหรอคุณชายคุณชายเลย
ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยครับ เป็นคนดีครับเป็นคนดี เป็นคนดีแล้วครับ
ซึ่งยังไงคะจากซีรีส์วายกระโดดมาเล่นซีรีส์ยูริ
ครับผม
ความแตกต่างความท้าทายยังไง
แตกต่างครับท้าทายไหมก็ก็เป็นความรู้สึกใหม่ดีกว่าเพราะว่าตอนสมัยซีรีส์วายนะนั่นนะท้าทายจริงเพราะเราไม่เคยไม่เคยเล่นบทละครที่ ที่เราต้องเป็นตัวนำเรื่องแบบนั้นแล้วก็เป็นแบบซีรีส์วายด้วยเนาะก็คือแต่พอมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ยูริใช่ไหมฮะก็ ค่อนข้างจะกลับมาเป็นบทปกติที่เคยได้รับอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความแบบว่าแตกต่างมากเออบทอาจจะแตกต่างอาจจะไม่เคยได้รับบทนี้มาก่อนแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่าจะ มีปัญหาอะไรครับทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับราบรื่น
แปลว่าไม่ได้แตกต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้เท่าไหร่ก็คือไม่ต้องปรับตัวเยอะ
อืมไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ปรับตัวในเรื่องของ mindset ตัวละครนี้ดีกว่าครับผม
แต่การทำงานก็คือราบรื่นดีใช่ไหมคะ
ครับผมราบรื่นดีครับ
อืมอืมอันนี้คือ part ของตัวเองถ่ายไป ถ่ายไปครบทุกคิวยังคะ
ยังครับยังครับยังเหลืออีก ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะได้อยู่ไปจนถึงคิวสุดท้ายแหละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะแต่ผมเหลืออีก สี่ห้าหกเจ็ดวันประมาณนะ <laughs> ประมาณ
อ่าอ่า
ก็เกือบจะทั้งหมดของที่เหลือแล้วครับ
อ่าในกองเป็นไงคะถ่ายทำกับน้องผู้หญิงทั้งนั้นเลย
โอ้ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมเนี่ยดูหล่อมากเลยครับเพราะว่าทั้งเรื่องเนี่ยจะมีผู้ชายอยู่สองคน <laughs> สองคนคนนึงเนี่ยก็มาบ้างไม่มาบ้างส่วนผมเนี่ยอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าผมเนี่ยหล่อสุดๆเลยเรื่องนี้นะฮะดีใจเขาดีใจ
สาวๆแบบรุมล้อมแบบ
เขินบ้างไหมเหรอไม่ไม่ได้เขินเลยครับเพราะว่าปกติเราก็แวดล้อมอยู่กับ สาวๆอยู่แล้วในการทำงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตอนสมัยไปทำงานที่ไปเวทีนางงามก็ตาม ถ่ายละครเรื่องอื่นส่วนมากก็ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะครับเรื่องกองนี้ก็น้องๆน่ารักน่ารักมากครับโยโกะมาริซ่าเนี่ยพูดเก่งมาก
อืม
ส่วนฝ้ายกับไอซ์เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าจะรุ่นเดียวกัน ก็คุยกันรู้เรื่องฮะ ทุกอย่างก็เลยง่ายดูง่ายไปหมดเลยครับ
ขอขอถามถึงความสัมพันธ์กับน้องไฮดี้สักนิดนึง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อะไรยังไงเอ่ย
<laughs> นะคำถามนี้นี่มีที่มาไหมครับ
มีที่มาจากการไปไปช่วยน้องขายของเห็นมีห่วงไปช่วยยังไงเอ่ย
อ๋อก็ก็ไปช่วยน้องขายของครับเราก็รู้จักกับ พวกนางงามทุกคนจากตอนที่เราไปทำงานร่วมกับเขาแล้วทีเนี้ย
อืม อ่า
วันนั้นก็เป็นวันที่น้องเขาไปขายของกันที่ตลาดนัดนะเราก็ ไปไปอุดหนุนไปช่วยอุดหนุนอ่าก็
อ่า
ไปช่วยเขาครับ
เออแต่เห็นว่าแก๊งเพื่อนเพื่อนของไฮดี้ก็แซวกันหมดเลย
<laughs> ก็ ครับผมก็ต้องแซวแหละครับว่าเราก็ไปเราก็ เราก็ไป ไปพิเศษครับเป็นพิเศษเป็นพิเศษแล้วเราไปวันวาเลนไทน์พอดีไงตอนนั้นอื
อ่า อ่าเอาอะไรไปให้น้องเขาคะ
ม ก็ของขวัญเล็กๆครับ แต่เป็นของที่น้องเขาชอบแน่นอนอืม
เออ เอ อ
รู้กันรู้กันรู้กัน
การ
เดี๋ยววันนี้ก็มีขายอยู่นะครับตลาด
อ่า
แต่เสร็จนี้ถ้าทันก็จะไปอยู่
เออ ตอนนี้ความสัมพันธ์เรากับไฮดี้คือคือยังไงเป็นเป็นพี่น้องหรือหรือเป็นคนคุยกันสถานะยังไง
<laughs> อืมก็ คุยกันไหมก็คุยคุยอยู่ครับ <laughs> คุยอยู่ คุยคุยกันอยู่คุยอยู่ครับ
อ่า
ก็คือสถานะเป็นคนคุย
ครับผม
ถูกใจอะไรน้องคะ
อะไรนะครับ
ถูกใจอะไรน้องยังไง
พี่พี่ไปถามฝั่งน้องเขามาบ้างหรือยังฮะ <laughs> ผมตอบเองหมดแล้วผมกลัวผมจะพูดอะไร
ยังไม่ได้เจอน้องเลย
เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเจอก็จะถามใช่ไหมฮะอื่
ใช
มถูกใจ
ปิ๊งเขาตรงไหนปิ๊งเขา
อะไรนะครับ
เราไปปิ๊งเขาตรงไหน
ปิ๊งตรงไหนเลยเหรอครับ <laughs> อืมตรงประเด็นเลย <laughs> น้องเขาน่ารักครับก็ถ่ายงานด้วยกันตั้งแต่ก่อนไปถ่ายที่ภูเก็ตละถ่ายภูเก็ตกลับมาก็ยังมีร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆนะครับน้องเขาน่ารักแหละ
เออ อ่า อ๋อ
อันนี้
การถ่ายแบบภูเก็ตนี่มันคือทำให้ spark กันเลยไหมคะ
อืม จะตอบว่าไม่มันก็ดูมันจะดูผิดจากสิ่งที่เห็นเนาะเออมันจะดูผิดจากข้อเท็จจริงที่เห็นกันก็ก็มีบ้างครับมีบ้างแหละอืม
เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
ตั้งแต่แบบว่า
เหงื่อไหลละเหงื่อไหลละ
<laughs> ตั้งแต่แบบว่าคุยกันมาน้องเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็น่ารักครับ ไม่มีอะไรมากกว่าคำนั้นแล้ว
ความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นบ้างไหมตั้งแต่ที่แบบเออได้พูดคุยกันมา
เออ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็คนเรารู้จักกันมานานมันก็ต้องมีความพัฒนา ขึ้นครับ
ไปซื้อไปอุดหนุนของบ่อยๆนี่เป็น top spender แล้วหรือยังคะเนี่ย
ไม่ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นแฟนคลับเขา กระเป๋าหนักกัน
เออถือว่าตอนนี้
เออสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ความสัมพันธ์คือ happy ลงตัว
happy ครับ happy ครับก็รอดูกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรต่อไปข้างหน้าหรือเปล่าอืมถ้าเจอน้องก็ฝากถามน้องด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ใช้สถานะอะไรกันแล้ว
เออ
เราเราเป็นคนที่ไม่น่าถามที่สุด <laughs> <laughs> สถานะเหรอครับ
ณตอนนี้อะนะตอนนี้ก่อน
ณตอนนี้แหละคนคนรู้ใจคนรู้ใจ
อ่าเออเมื่อกี้คนคุยอยู่เลย
อืม ก็คนคุยที่รู้ใจ
มัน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 ขยับไปมากกว่าคนรู้ใจตอนนี้อีกไหม
<laughs> มากกว่าคนรู้ใจนี่เป็นอะไรครับ
แฟนเฟิร์นอะไรแบบนี้อ่ะ
<laughs> รอดูดีกว่า รอดูดีกว่า ผมผมก็ไม่ไม่กล้าพูดเต็มปากอ่ะอืมรอดูดีกว่าครับ
อ่า เราเราคุยกับเขาเรื่องนี้บ้างหรือยังว่าแบบว่าเขาจะแบบอ่ะเปิดตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดตัวนี่แปลว่าคบกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เราเรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยดีกว่า เราไม่ได้คุยว่าต้องเปิดตัวหรือเปิดอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ทุกวันนี้ก็คุยกันเป็นปกติครับผมทั่วไปทั่วไป
มีไปทานข้าวไปเที่ยวอะไรด้วยกันเป็นเรื่องปกติ
ปกติครับ ปกติฮะ
ดูเราเขิน
<laughs> ก็อ่าผมก็ก็มีเขินบ้างนะครับผมก็เขินนะไม่ใช่ไม่เขินเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ย
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
หมดแล้วฮะหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอก่อนพอก่อน